การกำหนดระยะเวลาของไฟล์รูปภาพ เราใช้ไฟล์รูปภาพเป็นตัวดำเนินเรื่องหลัก เอารูปภาพมาเรียงต่อกันแบบนี้นะครับ เราสามารถกำหนดระยะเวลาของรูปภาพได้ มาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเราต้องมาเช็คก่อนว่ารูปภาพของเรามีเวลาเท่าไหร่นะครับ จิ้มมาที่ภาพให้ขึ้นขอบเหลืองแบบนี้ครับ แล้วเข้ามาที่ตัวปลายภาพ อ่า แล้วก็จิ้มไปครับ เห็นไหมครับ ศูนย์สี่จุดสี่สาม อ่า รูปภาพนี้ครับ จิ้มมา จิ้มมาที่ปลายภาพ ศูนย์สี่จุดสี่เก้า อ่า ก็ประมาณ สี่จุดห้า วินะครับ อ่า จิ้มภาพนี้ ศูนย์สี่จุดสี่เก้า อ่า ก็ประมาณ สี่จุดห้า วินาทีนะครับ ตอนนี้ค่า ค่าเริ่มต้นของเราเป็น สี่จุดห้า วินาทีนะครับ อ่า เราจะมาปรับค่ากันครับ เมื่อนำเข้ารูปภาพใหม่นะครับ เราต้องการให้ภาพมีระยะเวลาที่ อ่า สมมติ ห้าจุดห้า วิ อ่า วิธีการก็คือ เราก็เข้ามาที่ตัวฟันเฟืองตรงนี้ครับ เข้ามาที่ฟันเฟือง อ่า แล้วเราเข้ามาที่แก้ไข ปึ๊บ อ่า แบบนี้ครับ อ่า เห็นไหมครับ ตอนนี้ระยะเวลาภาพของเราเป็น สี่จุดห้า วินาที เราจะทำการปรับนะครับ อ่า ให้เป็นจุดห้า ห้าจุดห้า วิ ลองมาดูกันนะครับ อ่า แล้วเราก็ทำการกดปิด อ่า เดี๋ยวเรามานำเข้าภาพใหม่ดูว่าภาพของเราจะเป็น ห้าจุดห้า วิหรือเปล่า เราก็จิ้มมาที่มีเดียนะครับ นำเข้าภาพ อ่า ปึ๊บ อ่า เป็นดอกทานตะวัน ปึ๊บ ปึ๊บ กดปิด นี่ แล้วก็ลองเช็คดู เห็นไหมครับ ลัก ลักษณะภาพเนี่ยจะยาวกว่าเดิมแล้ว แล้วก็จิ้มมาที่ภาพให้ขึ้นขอบเหลือง แล้วเราก็จิ้มมาที่ปลายภาพ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ศูนย์ห้าจุดสี่เก้า ก็ประมาณ ห้าจุดห้า วิ อ่า แบบนี้เห็นไหมครับ เมื่อเรานำเข้าภาพเนี่ย ระยะเวลาของภาพก็จะเปลี่ยนไปตามเวลาที่เราตั้งค่าแล้วนะครับ จิ้มมาที่ภาพนี้ครับ อ่า ศูนย์ห้าจุดสี่แปด ก็ประมาณ ห้าจุดห้า วินะครับ อ่า อันนี้เมื่อเราตั้งค่าตรงจุดนี้ครับ การตั้งค่าก็จะเป็นการตั้งค่าเฉพาะโปรเจกต์นี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะให้ทุกๆโปรเจกต์นะครับ มีการตั้งค่าที่ ห้าจุดห้า วิ หรือว่าระยะเวลาที่เราระบุไว้นะครับ เราก็ต้องออกไปตั้งค่าด้านนอกนะครับ มาดูกันเลยครับ ผมปิดโปรเจกต์นี้ก่อนนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวเราลองสร้างใหม่กันดูนะครับ สร้างใหม่ก่อน นี่ครับ ปึ๊บ เลือก สิบหกต่อเก้า กดต่อไป มาดูซิว่าเป็น ห้าจุดห้า วิ ตามที่เราจะตั้งค่าไว้หรือเปล่านะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าที่เราตั้งค่าเมื่อสักครู่นี้ครับ เป็นการตั้งค่าเฉพาะโปรเจกต์ ไม่ใช่ทุกๆโปรเจกต์ อ่า เราก็มานำเข้ารูปภาพนะครับ อ่า เป็นภาพเดิม นี่ ปุ๊บ เห็นไหมครับ อ่า จิ้มปุ๊บ อ่า จิ้มมาที่ภาพดูระยะเวลา เห็นไหมครับ เป็น ศูนย์สี่จุดสี่แปด ก็ประมาณ สี่จุดห้า วินาที ไม่ใช่ ห้าจุดห้า วินาที ตามที่เราตั้งค่าตอนโปรเจกต์ที่แล้วนะครับ อ่า คราวนี้เราจะมาตั้งค่าระยะเวลาของภาพให้ เป็นทุกๆโปรเจกต์นะครับ คือไม่ต้องกลับมาตั้งค่าใหม่นะครับ ในกรณีที่เราใช้ ห้าจุดห้า วิ หรือว่า สามจุดห้า วิ ในทุกๆงานนะครับ วิธีการก็คือนี่ เราก็เข้ามาที่ตัวสร้างใหม่นะ ปึ๊บแบบนี้นะครับ เลือก สิบหกต่อเก้า นะครับ เลือก สิบหกต่อเก้า แล้วเราก็เลื่อนลงมาด้านล่าง แบบนี้นะครับ นี่เราจะมาตั้งค่าตรงนี้อ่า จะคุมทุกๆโปรเจกต์เลยนะครับ ปึ๊บผมเลื่อนเป็น สามจุดห้า วินะ ปึ๊บอ่าแต่แล้วเรากดต่อไป ปึ๊บนี่ครับเราก็นำเข้ารูปภาพดูนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บอ่าเห็นไหมครับอ่าจิ้มที่ ภาพดูเวลา เห็นไหมครับ ศูนย์สามจุดสี่แปด ก็ประมาณ สามจุดห้า วิอ่าอันนี้ อ่า อันนี้เราเซตจากข้างนอกนะครับ ก็จะเป็นการตั้งค่าทุกๆโปรเจกต์อ่าทดลองใหม่นะครับ เข้าไปสร้างโปรเจกต์ใหม่ปึ๊บดูนะครับ อ่า เราก็เลือกรูปภาพ อ่า เห็นไหมครับ สังเกตแล้วไหมครับ นี่ครับ ระยะเวลาของไฟล์รูปภาพนะครับ อ่าเป็น ศูนย์สามจุดสี่แปด นะครับ ก็ประมาณ สามจุดห้า วินาทีนะครับ ก็คือเป็นไปตามที่เราตั้งค่า ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าอ่าสรุปนะครับ การตั้งค่าระยะเวลาของภาพมีอยู่สองแบบนะครับ หนึ่งคือ ตั้งค่าจากตัวรูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับ อ่าตรงแก้ไขนี้นะครับ เป็นการตั้งค่าเฉพาะโปรเจกต์นั้นๆนะครับ อันนี้ตั้งค่าเฉพาะโปรเจกต์นั้นๆ สำหรับการตั้งค่าด้านนอกแบบนี้นะครับจิ้มมาที่ แล้วก็เลื่อนมาตรงนี้ครับ นี่ครับ จะเป็นการตั้งค่าทุกๆโปรเจกต์นะครับ หมายความว่าเมื่อเราสร้างโปรเจกต์ใหม่ ระยะเวลาของรูปภาพก็จะเป็นไปตามตรงนี้นะครับ สามจุดห้า วินาทีนะครับ คือตั้งค่าทุกๆโปรเจกต์นะครับ และนี่ก็คือวิธีการตั้งค่าไฟล์รูปภาพนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูได้นะครับ ว่าเราต้องการที่จะให้ระยะเวลาของรูปภาพของเราเนี่ย มีระยะเวลาที่เท่าไหร่นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ